ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Toyota Hilux Vigo นะคะ คันนี้เจ้าของขายเงินสดค่ะ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์ Vigo ปี ศูนย์หก นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน สอง เจ วี วี ที ไอ แจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดแก๊สหัวฉีดค่ะ ถังโดนัทใต้ท้องนะคะ ไม่กินพื้นที่บนกระบะค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้เข้านิ่มปกติภายในสวยนะคะ วิ่งดีค่ะ ไม่มีปัญหาความร้อนค่ะทุกท่าน ไฟติดครบทุกจุด เข็มไมล์หน้าปัดทำงานได้ปกติเลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ สีสันรอบคันก็ยังสวยงามค่ะ สภาพแบบเดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะคะทุกท่านคันนี้ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ Toyota Hilux Vigo ปี ศูนย์หก เครื่องยนต์เบนซิน ดูรถได้ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงนะคะ โทรไปนัดล่วงหน้ากับเจ้าของรถโดยตรง และเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันดูก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ